พันธ์หมายเลขยี่สิบสี่อุดมผึ่งผายหมายเลขสามมนัสนิรันดรหมายเลขแปดบรรจบแสนคำ ครับขอเสียงตบมือดังๆครับต้อนรับพี่ไทยด้วยครับเดินทางมาถึงแล้วนะครับวันนี้ลงเล่นนะครับ ทางพี่ท็อปและพี่ไทยครับ เอาครับสกอร์แรกนะครับของทีม Commando Stars ครับในนาทีที่ ยี่สิบเอ็ดครับในนาทีที่ยี่สิบเอ็ดวินาทีครับจากการทำประตูของพัฒนานุกูลเจริญพิสุทธิกุลครับจากการเปิดบอลของไพบูลย์ครับซื่อชัยเจริญครับ ได้ในช่วงต้นเกมครับก่อนหนึ่งนาทีแรก เป็นฟุตบอลในระดับอาวุโสครับเล่นเพื่อส่งเสริมสุขภาพครับขอบคุณครับผลิตภัณฑ์เครื่องดื่ม ชูกำลังครับคอมมานโดขอขอบคุณครับ บริษัทบิ๊กสตาร์จำกัดนะครับ ผลิตภัณฑ์นะครับแบรนด์ของแกมโบ สุภชัยครับพี่หลังครับอดีตทีมชาติไทยครับในตำแหน่งผู้รักษาประตูของการท่าเรือ กิจพลดวงประทีปแก้วครับหัวหน้าโครงการ เอส เอฟ เอ ออสตาครับ ผลชมชื่นครับ playmaker ทีมชาติไทยทุกชุดครับ ย้อนกลับมาเซตบอลเล่นจ่ายบอลสวยครับพลิกเล่นเองครับลูกนี้ ขึ้นเกมมาครับ อาจารย์สุรีพันธรักษ์ครับอดีตทีมชาติไทยสโมสรกองทัพบกครับ วันนี้นะครับชุดใหญ่ของกองทัพบกลงพร้อมกันแล้วครับสองตำแหน่งนะครับในตรงกลางครับ สุรีพันธุรักษ์ครับ จากมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านบึงครับและอาจารย์ธนบุญคณโตครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตำนานแล้วครับของสโมสร กองทัพบกครับในยุครุ่งเรือง นาวากาศเอกครับทศพรไวทองครับจะเปิดบอลขึ้นมา วางบอลยาวๆครับจ่ายบอลลึกครับไพบูลย์ซื่อชัยเจริญครับพนานุกูลเจริญพิสุทธิกุลครับ ธนาทัศน์ครับรัชตะไก่โรจน์ครับวิงแบ็กด้านขวาแล้วจบด้วยยิงคู่ที่ขวาครับโอ้ยบอลลอยข้ามคานออกไปครับ โอ้บริเวณในกรอบเขตโทษเลยครับบอลคอร์สลึกข้ามคานครับคอมมานโดสตาร์ครับเป็นโอกาสที่ใกล้เคียงแล้วครับสำหรับลูกที่สองครับของ คอมมานโดสตาร์ครับหลุดจากเซนเตอร์ฮาล์ฟคู่กลางครับไปถึงตำแหน่งแผงหลังตำแหน่งสุดท้ายครับแล้วก็มียืนว่างอยู่ครับโดยอาจารย์พัฒนาลูกกุลเจริญพิสุทธิ์กุลครับศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒครับสโมสรการท่าเรือ ขึ้นไปกดดันหมดแล้วครับผู้เล่นของทีม คอมมานโดครับสวยครับวันนี้ให้มาที่ตำแหน่งผู้รักษาประตูครับ จรัญคณโตหรือธนบุญคณโตครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสุดยอดครับผู้เล่น ถือว่าคลาสสิกทีเดียวครับศิษย์เก่าของ น้ำเงินฟ้าครับมหาอำนาจลูกหนังขาสั้นครับปทุมคาครับอยู่ในทุกแชมป์แล้วครับของมหาอำนาจขาสั้นปทุมคาครับธนบุญคณโต ส่วนหน้าครับบุญส่งจันย่อยครับยืนคู่กับ บรรจบแสนคำครับถือว่ารายละเอียดลงตัวแล้วครับอยู่ที่ว่าอาจารย์ สิริพงศ์ สันทนวงศ์ตรีสิริกุลครับจะจัดใครลงไปเท่านั้นเองพัฒนานุกูลครับเล็กแต่คล่องครับเล่นได้ทุกตำแหน่งแล้วครับพัฒนานุกูลเจริญพิสุทธิกุลครับตั้งแต่แผงหลัง ไปถึงตำแหน่งหน้าตุกเป้าครับ สามแผงหลังครับยืนให้เห็นเลยครับผู้เล่นของ คอมมานโดครับ วิงแบ็กขวาครับเป็นกิจพลครับ วิงแบ็กซ้ายผู้เล่นหมายเลข แปดสิบครับพยายามที่จะ line up ให้นะครับ เซนเตอร์ฮาล์ฟคู่กลางนี่เป็นทศพรใบทองครับ playmaker ครับเป็นพลชมชื่น พลิกเล่นครับต่อบอลมาสั้นครับรัชนะเขมัสสิริครับ สัตว์ไก่ครับโอ้โหลูกนี้ครับได้ลุ้นเหมือนกัน เหมือนกับบอลไปฉลับบริเวณด้านเท้าด้านนอกครับพนานุกูลเจริญพิสุทธิกุลครับได้บอลไหลจากการฝากของรัชนะเขมัสสิริครับอดีตศิษย์เก่าของสโมสรราชวิถีครับ ลูกศิษย์ครับหัวแก้วหัวแหวนของท่านเจ้ามกรมวังใหญ่ครับท่านพลตรี สำเริงชัยยงครับทีมชาติไทยชุดโอลิมปิกที่เมลเบิร์นครับ เอาครับ เลือกที่จะให้ครับเปิดไม่ได้ครับทะลุขึ้นมา เปลี่ยนแกนครับไม่แม่นหรือเปล่าครับจังหวะนี้ครับมาอยู่ที่ ขึ้นไม่ได้ครับโดนบีบครับอาจารย์สุรีพันธรักษ์ครับอีกหนึ่งสุดยอดเบสิกครับของวงการฟุตบอล ขอบคุณครับ ครับตัดมาดูเกมในสนามครับ อาจารย์สุรีครับจ่ายบอลสั้น สวยครับไหลมาตรงริมเส้นซ้ายมือ ออฟไซด์แล้วครับเลี้ยงลายครับสัมผัสบอลแล้วออฟไซด์ทันทีครับสำหรับบุญส่งจันย่อยครับ เช็คลายได้ดีทีเดียวครับสองเซนต์ฮาฟคู่กลาง ยังเป็นช่วงต้นเกมแล้วครับของการแข่งขันครับสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ จากไพบูลย์ซื่อชัยเจริญครับจ่ายบอลทะลุช่องให้กับพัฒนานุกูลเจริญพุทธศิริกุลครับ แปเน้นๆหนีมือผู้รักษาประตูเข้าไปครับจากแอสซิสต์ของไพบูลย์ซื่อชัยเจริญ เลือกครับกิจพลดวงประทิพแก้วครับพลชมชื่น ท็อปครับพี่ท็อปบินเบลลี่ครับพาบอล speed หนีจากด้านข้างริมเส้นด้านขวามือตัดเข้ามาในสวยครับจังหวะจบของบอลลงนิดเดียวเท่านั้นเองครับบอลไปลด speed ความเร็วครับในกรอบเขตโทษแล้วให้บอลมาแถวสองสองครั้งแล้วแหละครับสำหรับผู้เล่นหมายเลขยี่สิบสองครับแปนเน้นๆครับจังหวะการวางเท้าแล้วไม่ได้ล็อกข้อแล้วครับ บอลไม่โดนบริเวณด้านเท้าด้านในครับมาครับอาจารย์สุริพันธุรักษ์ครับ ธนบูลคณะโตครับวางบอลยาวๆครับเจอกับทศพรใบทอง จะพลิกเล่นครับ บรรจบแสนคำครับสุนหน้าตัวเป้า ดันขึ้นมากันหมดแล้วครับผู้เล่นของทีม วี ไอ พี ครับกีฬาแห่งชาติครับราชบุรีครับ คำนี้มีความหมายครับสำหรับคำว่ากีฬาแห่งชาติจังหวัดราชบุรีครับ เอาครับอาจารย์ ธนบูลคณะโตครับ ขอบอลครับโดย บุญส่งครับ ให้บอลเปลี่ยนจุดบุญส่งครับ พลิกเล่นครับหนีพลชมชื่นครับ ย้อนกลับมาแล้วไหลบอลมาแถวสองไม่ผ่านครับทศพรใบทองเคลียร์บอลยังไม่ขาดแล้วเข้าซ้ายอันตรายแล้วครับบริเวณในกรอบเขตโทษยังเซฟไว้ได้ครับความนิ่งและประสบการณ์ครับของสุภชัยครับพิรัตโยธินครับพี่หลังครับทีมชาติไทยการท่าเรือขึ้นบอลมาตรงกลางสวยครับลูกนี้มั่นครับให้บอลไม่ที่ไพบูลย์ตรงกลางด้านในนี่มีพัฒนานุกูลคนเดียวครับเรามาดูจังหวะการจบของพัฒนานุกูลเจริญวิสุทธิกุลครับมีสัญญาณธงครับ พัฒนานุกูลหันมาค้อนด้วยสายตาครับเช็คตัวเองแล้วครับว่าออฟไซด์อย่างไรครับนิดเดียวเท่านั้นเองครับ เป็นการสวนกลับขึ้นมาแล้วครับของไพบูลย์ซื่อชัยเจริญครับไหลบอลตัดเข้าไปด้านในและพัฒนานุกูลครับขึ้นมาเติมณจุดออฟไซด์ครับผู้ตัดสินให้เริ่มเล่นณจุดออฟไซด์ครับ เสร็จบอลมาสั้นๆครับตั้งบอลขึ้นมาเล่นกันใหม่ครับอาจารย์สุรินทร์อยู่ตรงกลางครับ ข้างหน้าครับผู้เล่นหมายเลขแปดครับบรรจบโดนแซะครับ โอ้นิดเดียวเท่านั้นเองครับจิ้มบอลแล้วจะแตะให้กับเพื่อนครับย้อนกลับมา เริ่มเล่นกันใหม่ครับ เสร็จบอลเล่นครับมนัส อาจารย์สุรีพนุรักษ์ครับ ใกล้ๆเนี่ยมีธนบูลคณะโตครับ ผลชมชื่นครับ เลือกที่จะเปิดครับให้ไม่ได้ เปิดยัดมาตรงกลางครับข้างบนจะมีสองตำแหน่งครับวางพัฒนานุกูลครับเป็นสุนหน้าตกเป้าแล้วให้พี่ท็อปขึ้นมาเติมครับ ไหลสวยครับพี่ท็อปครับโอ้ไอเดียดีครับพี่ท็อปแล้วเข้าซ้ายพัฒนานุกูลจบหรือเปล่าแถวสองมีขึ้นมาเติมครับโดยไพบูลย์ซื่อใจเจริญครับหนึ่งต่อหนึ่งครับ ลูกนี้ต้องชมครับต้องขอขอบคุณไพบูลย์ซื่อชัยเจริญเลยครับเป็นการถอนจังหวะการเข้าไปปั๊มตำแหน่งบอลครับกลัวว่าผู้รักษาประตูนะครับเข้าไปบล็อกตำแหน่งบอลแล้วก็ตำแหน่งตัวเองจะมีการบาดเจ็บเกิดขึ้นครับ ให้บอลมาอยู่ที่บุญส่งครับสวยครับพี่เบิร์ดครับธนบูลเจาะตรงช่องครับเล่นได้ครับ เติมขึ้นมาครับบริเวณในกรอบเขตโทษแล้วครับบรรจก ด้านในครับมีหนึ่งตำแหน่งครับเข้าช่องแล้วครับ สุภชัยยังถือว่าเยี่ยมครับและซัดทันทีครับเป็นช็อตการเก็บตกครับของ กองกลางตัวรุกครับ โอ้แล้วว่างๆเลยครับมีธนบูรณ์ขอตำแหน่งบอลเลยครับฉีกหนีตัวประกบแล้วหาพื้นที่เพื่อที่จะจบตำแหน่งบอล แล้วเพื่อนไม่ให้ครับเพื่อนเลือกจบเองครับ ราชนะเขมาสิริครับ อายุเป็นเพียงตัวเลขแหละครับพี่หมีกิจพลดวงประทีปแก้วครับ เซตกลับมาดีเลเกมครับนับหนึ่งใหม่ครับที่สนามคู่กลาง ขอบอลแล้วครับพลชมชื่น พี่ท็อปครับดันตัวเองขึ้นไปเล่นทางกาบด้านขวามือครับ โอ้โดนบล็อกครับเลือกที่จะเปิดครับให้ไม่ได้ครับไม่มีใครขยับเหมือนกันอาจารย์สุรีพันธรักษ์ครับ ธนบุญคณะโตสวยครับวันนี้สวิตเลยครับ พยายามที่จะสวิตหยอดตัดเข้ามาในกรอบเขตโทษแล้วให้เพื่อนขึ้นมาเก็บบอลครับ บรรจบแสนคำเนี่ยนะครับมีพื้นที่ว่างเลยครับที่ธนบุญคณะโตครับจะเปิดบอลให้ครับฉีกหนีตัวประกบแล้วหลุดจากการเช็คออฟไซด์ด้วยครับ เป็นบอลยาวครับของ คอมมานโด ไพบูลย์ซื่อชัยเจริญครับ จินดามกรพลครับยืนตำแหน่งแผงหลังครับเซนเตอร์ฮาล์ฟตัวสุดท้าย ขยับหนีขึ้นมาครับหนีไพบูลย์ซื่อชัยเจริญมีพัฒนานุกูลเข้ามาบีบครับเปิดยัดมาตรงกลาง มีตัวลิงครับโดย ธนบุญคณะโตครับพยายามที่จะตบบอลลง โอ้เพื่อที่จะเปิดให้ครับโดยพี่ท็อปครับขึ้นมา เลือกที่จะจ่ายครับยังจ่ายไม่ได้ไม่มีใครขอตำแหน่งบอลครับพี่ท็อปไปเองให้บอลหลังเท้า ย้อนกลับมาเล่นครับอีกหนึ่งครั้งครับผู้เล่นของทีม VIP ราชบุรีครับดันขึ้นมากันหมดแล้วครับอาจารย์สุรีพนุรักษ์ครับดีดแล้วไม่ผ่านครับไปติดที่สนามคู่กลางผลชมชื่นครับเก็บบอลเล่นเลือกที่ให้ครับเป็นบอลสองครับดันขึ้นมาครับโดยวิงแบ็กซ้ายไหลทะลุช่องครับโอ้ยพัฒนานุกูลนี่พยายามเลี้ยงลายแล้วนะครับเลี้ยงลายเพื่อจะชิงจังหวะครองตำแหน่งบอลครับและจะสปินหนีตัวประกบด่านสุดท้ายครับ บล็อกบอลอีกหนึ่งครั้งครับอาจารย์สุรีเปลี่ยนกันบอลขึ้นมาครับให้กับพี่ท็อปสวยครับคล้องบอลลงเซตบอลขึ้นมาเล่นกันใหม่ครับลูกนี้ให้ไม่ถึงครับกิจพลดวงประทีปแก้วครับเจาะตรงช่องคู่กลางครับ ให้บอลเลียดเลยครับเปิดเน้นๆกระแทกตำแหน่งบอลครับพลชมชื่นครับเปลี่ยนกันบอลและสวิตช์ตำแหน่งบอลขึ้นมา ให้ไม่ได้ครับขยับแล้วครับมาเชื่อมเกมตรงกลางครับ เป็นตำแหน่งการคุมครับสปีดความเร็วของตำแหน่งบอล ตัดบอลชิงเข้าไปครับ เปิดขึ้นมาจากกาบด้านขวามือครับ ขอขอบคุณครับผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มชูกำลังครับ คอมมานโดครับขอขอบคุณครับ brand ambassador ครับพี่บินบรรลือฤทธิ์ด้วยเป็นลูกเปิดจากด้านข้างครับ ครองบอลขึ้นมาอีกหนึ่งครั้งครับ ราชบุรีครับ เดี๋ยวรอผู้เล่นที่จะเปลี่ยนออกออกสู่เส้นก่อนครับ ซ้ายครับโอ้โห เป็นตำแหน่งการวางเท้าแล้วครับพยายามที่จะล็อกข้อแล้วยิงครับ ถือว่าได้เปรียบแล้วครับเมื่อสักครู่ครับไม่มีใครเข้ามากดดันครับไม่มีใครเข้ามาบล็อก เริ่มเล่นใหม่ครับ ออกบอลมา ผลชมชื่นครับ กิจพลดวงประทีปแก้ว คอร์ดบอลเลยครับทิ้งบอลยาวๆครับลูกนี้ไม่ถึงครับอาจารย์พนานุกูลเจริญพิสุทธิกุลครับเป็นลูกเปิดขึ้นมาด้วยการทุ่มครับของราชบุรีราชบุรีได้บอลครับแตะบอลแล้วให้เลือกครับเปิดยัดมาด้านใน ลงมา คอมบอลเองครับ อาจารย์ธนบุญสวยครับวันนี้พยายามที่จะเจาะทางกิจพลดวงประทีปแก้วครับเก็บบอลเล่นได้วางคอร์สลึกๆครับสวยครับพี่ท็อปครับมงบอลเทคลงแล้วสปินหนีขึ้นมาครับเข้าช่องสองตำแหน่งทีเดียวผลชมชื่นในหาตำแหน่งบอลแล้วครับไปอยู่ที่ รัชนะเขมาสลีครับขึ้นเกมมาจากด้านข้างอีกหนึ่งครั้งครับลูกนี้ให้แล้วไม่ถึงครับพยายามที่จะวนเข้าไปขอตำแหน่งบอลครับ ดันเกมลุกขึ้นมาครับสันฮาบคู่กลาง บุญส่งครับ อาจารย์สุรีพันธุรักษ์ครับ มาอยู่ที่บุญส่งอีกหนึ่งครั้งครับธนบูรณ์ครับมีพื้นที่ครองบอล เซนเตอร์ฮาฟคู่กลางครับเลือกที่จะวางนะครับให้ไปที่อาจารย์สุรีครับ อาจารย์สุรีพันธรักษ์ครับเมื่อสักครู่แล้วขึ้นมาประคองครับประคองล็อกแล้วพีกจี้หนีแล้วให้ได้หรือเปล่าครับเท่านั้นเองตัดเข้ามาในซ้ายโอ้โหลูกนี้เข้าไปแซะนิดเดียวเท่านั้นเองครับไป โดนตำแหน่งบอลแล้วบอลมาหลุดออกบริเวณด้านหลังครับเป็นลูกเปิดขึ้นมาครับคอนเนอร์มุมธงทางด้านซ้ายมือครับ ฝีเท้าดีมีวินัยครับน้ำใจงามครับ คือสิ่งดีๆครับที่ เอส เอฟ เอ ครับ on tour ครับในนามของคอมมานโดครับและในนามของแกมโบครับส่งมอบให้กับสุภาพบุรุษอาวุโสครับทุกพื้นที่ของประเทศไทยไหลบอลมาแถวสองดึงบอลไว้แล้วจะซัดด้วยซ้ายให้ไม่ได้ครับเจอเหลี่ยมบอลของพี่หมีครับและชนะเขมัสริโอ้แล้วขึ้นไม่ได้ยิงครับโดนสกิดแล้วเปลี่ยนตำแหน่งบอลมีพี่ท็อปพุ่งขึ้นมาเติมครับสวยครับไปแล้วครับพี่ท็อปครับบินบรรลือฤทธิ์ครับพัฒนานุกูลเจริญพิสุทธิกุลครับ เกือบจะเป็น assist ครับของบินบรรลือฤทธิ์แล้วครับเมื่อสักครู่เป็นลูกสวนกลับขึ้นมาครับบุญส่งบุญส่งเจอกับไพบูลย์ ผู้ตัดสินเป่าเบรกเกมหรือเปล่าครับมีสัญญาณนกหวีด เป่าเบรกเกมก่อนครับ มีการขอโทษแล้วครับ นี่แหละครับสุดยอดคลาสสิกของราชวิถีกรุงไทยครับทัดบกครับ เกียรติประวัติศาสตร์ที่สร้างให้กับตัวเองคือนักเรียนไทยปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ครับ เป็นชุดที่ดีที่สุดของ นักเรียนไทยนะครับตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันก็ว่าได้ครับ ในชุดที่ ชนะเกาหลีใต้ สองประตูต่อศูนย์ครับจากการทำประตูของ ทาตีชาบสุวรรณและตอฮานาคนาวาครับ ร่วมเล่นกับเพื่อนๆครับในระดับซุปเปอร์สตาร์เอาครับมาดูบินบรรลือฤทธิ์ก่อนครับ วางเข้ามาด้านใน cut back สวยครับลูกนี้โอ้โหจังหวะวางเท้าเท่านั้นเองครับถือว่าไอเดียดีทีเดียวครับล็อกข้อแล้ว cut back มาด้านในแถวสองขึ้นมาเติมในกรอบเขตโทษครับ ของเกาหลีใต้นักเรียนไทยชุดนั้นก็ก้าวขึ้นสู่ชุดใหญ่แล้วก็ชุดฟุตบอลโลกหลายคนด้วยนะครับ นักเรียนไทยปีสองสามของเกาหลีครับเพื่อนๆร่วมรุ่นก็จะมีสมปองนันทประภาสินสมชายทรัพย์เพิ่ม ทาตีชาบสุวรรณตอหานาคนาวาธวัชชัย สิทธิพุนทองครับถือว่าเป็นชุดที่ดีที่สุดชุดหนึ่งครับของนักเรียนไทย เอาครับเก็บบอลลงครับเลือกที่จะจบครับ เปิดสกอร์ลึกยัดเข้ามาแล้วเข้าขวา โอ้โหลูกนี้โดนบล็อกครับถือว่า fair play ครับเข้าไปชิงตำแหน่งบอลครับ ไม่ได้เปิดหน้าเท้าออกมาครับบล็อกบริเวณตำแหน่งบอลครับสวยครับพลชมชื่น ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ครับปลายเกมของครึ่งเวลาแรกครับเป็นผู้ทำประตูชัยให้กับสโมสรทัพบกชนะสโมสรราชประชาครับของถ้วยพระราชทานประเภทกครั้งแรกของกองทัพบกแล้วครับปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ก่อนที่พี่ยศจะขึ้นสู่ทีมชาติไทยทุกชุดครับไล่ตั้งแต่นะครับ ยุวชนทีมชาติไทยนักเรียนไทยเยาวชนทีมชาติไทยแล้วก็ทีมชาติไทยทุกชุดครับเอาครับมาครับให้สวยครับเปิดยัดมาตรงกลางพลิกเล่นครับราชนะเขมะสิริครับบินบริครับ brand ambassador ครับอยู่ด้านข้างสวยครับพี่บิน เก็บบอลเล่นครับพี่บินนี่เคยเล่นให้กับราชวิถีด้วยนะครับเอาครับตัดเข้ามาเลือกล็อกสวยครับ นิดเดียวเท่านั้นเองครับ ถือว่ามีความตั้งใจดีแล้วครับให้บอลมาครับมาอยู่ตรงกลาง เสร็จเล่นครับผู้เล่นของราชบุรี กระแทกบอลตัดเข้ามาครับแถวสองเติมพลิกเล่นครับอาจารย์สุรีพนุรักษ์ครับวางบอลคอร์สไม่ลึกพอ ทศพรใบทองครับเสนาฮับคู่กลางตวัดตัดเข้ามาด้านใน สวยครับเลือกแล้วล่ะครับ ขวามือนะมีบินบริลิครับเลี้ยงลายอยู่ครับเลี้ยงลายเช็คตำแหน่งออฟไซด์ตัวเองพัฒนานุกูลครับขึ้นไปด้านบนครับสุนาตัวเป้าย้อนกลับแม่นครับพี่ท็อป เล่นได้ครับพี่ท็อปเล่นได้แถวสองเติมแล้วครับเอาครับพัฒนานุกูลไปแล้วสปินหนีเลือกเลือกวางเท้าพัฒนานุกูลบอลฉลับแล้วเปิดยัดเลยครับโอ้โห นิดเดียวเท่านั้นเองครับ โอ้โห เลือกที่จะวางเท้าแล้วครับวางไปเสาขวามือแล้วไปโดนคนเสาออกมาครับ เป็นตำแหน่งบอลที่พี่ท็อปไหลให้นะครับลำเลียงบอลขึ้นมาจากตรงกลางโดนสวนกลับขึ้นมาสุรีพันธรักษ์ครับ ธนบูรณ์คณะโตครับโยกล็อกแล้วยังให้ไม่ได้ครับไม่มีใครเคลื่อนเปิดตวัดมาสวยครับ ขึ้นเกมมาตรงกลางก่อนครับหนึ่งต่อหนึ่งครับ ทศพรใบทองครับเข้าไป แซะนิด